สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็นะครับมีประเด็นนะครับการลงทุนนะครับเกี่ยวกับเรื่อง part technical ครับก็คือจะเป็นการวิเคราะห์นะครับ รูปแบบของตัวกราฟเทคนิคนะครับแต่จะเป็นการวิเคราะห์แบบรายเดือนนะครับซึ่งเป็นที่มาก็คือจะเป็นหัวข้อวันนี้ครับก็คือ Technical Monthly Report นะครับประจำเดือนใหม่ครับเดือนธันวาคม ดูซิว่าเดือนสุดท้ายนะครับของปีตลาดหุ้นโมเมนตัมจะเป็นยังไงนะครับกลุ่มอุตสาหกรรมไหนบ้างที่น่าสนใจ แล้วก็รวมถึงเจาะในแง่ของตัวหุ้นนะครับที่คิดว่าน่าจะมีโอกาสการปรับตัวขึ้นได้นะครับในเดือนสุดท้ายของปีนี้ก็คือเดือนธันวาคมนั่นเองครับ ที่มาของหัวข้อวันนี้ก็คือจะเป็นเดือนที่ผมคิดว่าจะเป็นเดือนแห่งการพักรบครับอาจจะเห็นปริมาณการซื้อขายชะลอตัวลงไปนะครับอันนี้ก็เกิดขึ้นแทบจะเป็นประจำเลยครับในช่วงปลายปีนะครับอย่างไรก็ตามครับเราเคยต้องมาเฟ้นหาหุ้นนะครับที่น่าสนใจก็เป็นในส่วนตัวข้อวันนี้คือว่าเราจะมาเน้นหุ้นที่เป็นหุ้นชุดสองครับราคาหุ้นอาจจะยังไม่ขึ้นมากนักแต่คิดว่าเริ่มเห็นโมเมนตัมเริ่มเห็นสัญญาณในเทคนิคเนี่ยกำลังเริ่มกลับตัวครับจะเป็นหุ้นอะไรบ้างก็เดี๋ยวนี้เราไปติดตามกันนะครับก่อนอื่นเลยผมขอมาพูดถึงตัวภาพตลาดนะครับในเดือนนี้ก่อนนะครับผมมองโครงสร้างจะเป็นลักษณะออกเป็นรูปแบบที่เป็น sideway ครับเพราะว่าโครงสร้างก็แกว่งตัวอยู่ตรงนี้มานานพอสมควรแล้วนะครับกรอบการเคลื่อนที่นะครับในเดือนนี้นะครับจะอยู่บริเวณแถวๆ หนึ่งพันหกร้อยสิบ จุดครับอ่ะแล้วก็กรอบด้านบนนะครับผมมองที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ อ่ะตรงนี้นะครับหรือถ้ามองถึง best case เลยทะลุ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ขึ้นไปก็อยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ จุดนั่นเองครับก็จะมองในส่วนตัวภาพรายเดือนอาจจะยังมองไม่ได้ไปไหนเป็นการ sideway แผนแผนการเทรดในเดือนนี้ก็คงจะมองหากลุ่มอุตสาหกรรมที่น่าสนใจ มาเริ่มต้นด้วยกลุ่มแรกก่อนครับก็จะเป็นในส่วนตัวกลุ่มด้านของตัว Healthcare หรือว่าโรงพยาบาลนะฮะต้องบอกว่ากลุ่มนี้นะครับโอ้โหท่านผู้ชมเห็นว่าหุ้นในแต่ละตัวเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้น บี ดี เอ็ม เอส บี เอช โรงพยาบาลใหญ่หรือแม้กระทั่งโรงพยาบาลขนาดกลาง เป็นหุ้นที่ปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีครับถึงแม้จะผ่านช่วงโควิดมาแล้วเนี่ยแต่ดูจากกราฟนะครับดูจากดัชนีเนี่ยยังมีการปรับตัวขึ้นต่อเนื่องเพราะฉะนั้นผมคิดว่าภาพนะครับของกลุ่มนี้ยังน่าจะไม่จบรอบขาขึ้นง่ายๆยังน่าจะมีโอกาสการไปต่อครับโครงสร้างก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับถึงแม้เดือนที่แล้วเนี่ยอาจเห็นก็คือมันจะมีแรงต่อสู้ระหว่างแรงซื้อและก็แรงขายทำให้กราฟแท่งเทียนเนี่ยปิดอยู่กลางๆครับแต่ว่าคิดว่าภาพโดยรวมยังน่าจะมีโอกาสฟื้นตัวขึ้นได้แต่เราต้องมาเจาะกลุ่มอุตสาหกรรมว่าหุ้นตัวไหนบ้างที่น่าจะเป็นพระเอกนะครับในกลุ่มโรงพยาบาลนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน มาดูอีกอันหนึ่งครับ indicator ที่ใส่เข้ามาอาจจะมีคำถามจากท่านผู้ชมว่าเอ๊ะขึ้นมาขนาดนี้นะจะ peak หรือยังซื้อตรงนี้ late ไปหรือเปล่านะหรือว่าจุดตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่เอ๊ะดูแล้วเนี่ยยังลังเลนะครับก็ผมใส่ตัว อาร์ เอส ไอ เข้าไปนะครับอันนี้เป็นกราฟรายเดือนนะครับสังเกตไหมครับว่าตอนนี้กำลังขึ้นมา อยู่ในภาวะ overbought ละหรือเรียกว่าภาวะซื้อมากเกินไปนะครับ แต่จริงนะครับสัญญาณ อาร์ เอส ไอ นะครับถ้าจะเป็นภาวะ overbought oversold เนี่ยนะครับไม่ใช่จุดขายนะครับต้องใช้สัญญาณตัวอื่นนะครับเป็นตัวกรองอีกทีหนึ่งนะครับผมคิดว่าภาพที่เป็นลักษณะ overbought แบบนี้เนี่ยจุดสังเกตคือรอบก่อนนู้นเลยครับเวลามันขึ้นไปกรอบด้านบนเนี่ยดัชนีถึงแม้จะอยู่ในภาวะที่เป็นซื้อมากเกินไปหรือภาพ overbought เนี่ยแต่ดัชนีก็ยังมีการขึ้นต่อเรื่อยๆนะครับก็คงจะต้องบอกว่ากลุ่มนี้ต้องเลือกหุ้นให้ถูกนั่นเองนะครับอ่ะมาดู sector ที่สองครับที่ผมมองจะเป็นกลุ่ม media นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่ม media ก็เป็นเดือนแรกแล้วนะฮะที่เห็นภาพสัญญาณการฟื้นตัวกับกราฟแท่งเทียนถือว่าสวยทีเดียวครับสัญญาณมาพร้อมกับค่า Stochastic ที่กำลังมีการ cross ขึ้นตรงนี้ต้องถือว่าเป็นเครื่องมือที่มีความแม่นยำครับในภาพรายเดือนเรามาวิเคราะห์ในสองกลุ่มนี้นะครับในเดือนนี้นะครับแน่นอนครับถัดไปนะครับเราก็ต้องมามองหาหุ้นแล้วว่าหุ้นไหนบ้างน่าสนใจนะครับวันนี้ผมเลือกที่จะมองหุ้นสี่ตัวน่าจะเป็นพระเอกนะครับในเดือนนี้มาฝากท่านผู้ชมเริ่มต้นด้วยตัวแรกจะเป็นกลุ่มค้าปลีกครับผมเลือกหุ้นตัว บี เจ ซี นะครับภาพของตัวหุ้น บี เจ ซี เนี่ยนะครับต้องบอกว่าอยู่ในกรอบเคลื่อนไหวตรงนี้มานานพอสมควรเลยเรียกว่าเป็นปีๆแล้วนะครับราคายังไม่ไปไหนในโซนมาสักสามสิบบาทตรงนี้แหละนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับราคาหุ้นผมคิดว่าโครงสร้างนะครับถ้าสมมุติว่าไม่ขึ้นก็จะอยู่ตรงนี้แหละครับเพียงแต่ว่าถ้าขึ้นถูกทางรอบนี้เนี่ยหุ้นอาจจะมีโอกาสการขึ้นได้ค่อนข้างดีเพราะว่าเป็นลักษณะการสะสมพลังมาพอสมควรแล้วนะครับแนวรับตรงนี้ถือว่าเป็นแนวรับที่ดูแข็งแกร่งผ่านมาประมาณหลายปีเนี่ยไม่หลุดเลยนะครับตรงบริเวณโซนสามสิบบาทนะครับจุดสังเกตอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือในเรื่องตัว volume นะครับในเดือนที่แล้วเนี่ยที่มันมีการเพิ่มสูงขึ้นแบบมีนัยสำคัญแบบนี้ผมเลยคิดว่าในเดือนนี้ บี เจ ซี เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ดูน่าจับตาทีเดียวครับตัวที่สองครับอ่านี่ก็ต้องบอกว่าเป็นหุ้นที่ช่วงปลายเดือนที่แล้วนะครับก็เริ่มเห็นราคาขยับขึ้นมาแล้วนะตรงประมาณโซนสี่บาทครับก็จะอยู่ในกลุ่ม property คือตัวหุ้น เอ ซี เอส นะครับตัวนี้ต้องบอกว่าราคาหุ้นนะครับเริ่มเห็นสัญญาณการฟื้นตัวสัญญาณโมเมนตัมต่างๆกำลังมาครับว่าจะเป็นการ break out นะครับโซนแนวต้านสำคัญก็คือที่ราคามาสักโซนสี่บาทนะครับตำแหน่ง indicator ดูสวยด้วยครับ เอ็ม เอ ซี ดี อยู่เหนือเส้นศูนย์แล้วก็มีการ cross เส้น signal line ไปด้วยนะครับก็ยืนยันว่าราคาหุ้นที่มันมีการ break out นะหรือว่าทะลุตรงต้านตรงนี้น่าจะมาของจริงนะครับแล้วก็จับตาครับ volume ของตัว เอส ซี ในเดือนนี้นะครับถ้าเพิ่มขึ้นแบบนี้ก็แปลว่าเงื่อนไขหลายๆอย่างนะครับที่มุมมองในแง่ของตัวโมเมนตัมเนี่ยกำลังจะเป็นภาพของการกลับตัวจากการเทรดอยู่ band ล่างก็จะกลับขึ้นไปสู่ band บนนั่นเองครับมาดูตัวที่สามครับอ่าอันนี้ก็เป็นในส่วนตัวกลุ่ม media เมื่อกี้เราพูดถึงไปว่า sector นี้ดูน่าสนใจแล้วนะครับวันนี้ผมขอเลือกมาตัวหนึ่งนะครับก็คือหุ้น Plan B ทำไมถึงเลือกหุ้น Plan B ก็เพราะว่ารูปแบบที่เป็นรายเดือนเนี่ยมันมีการเบรกทะลุกรอบสามเหลี่ยมขึ้นไปเป็นแท่งแบบนี้เลยนะครับโอ้โหอันนี้ก็ไม่ได้เห็นมานานแล้วนะครับราคาเบรกขึ้นไปสวยแบบนี้ทุกทีขึ้นไปเนี่ยมักจะยืนไม่ค่อยได้นะครับแต่มาเดือนนี้เนี่ย ขึ้นใหม่แล้วก็สามารถจะยืนปิดเหนือได้ ก็แปลว่าโครงสร้างกำลังเป็นการเริ่มนับหนึ่งนะสัญญาณเป็นการกลับตัวในรูปแบบที่เป็นขาขึ้นรอบใหม่ แล้วก็มาปิดท้ายหุ้นตัวที่สี่ครับ ก็จะเป็นในส่วนตัวกลุ่มโรงพยาบาลครับ โรงพยาบาลแน่นอนครับ ก็จะมีโรงพยาบาลขนาดใหญ่ แล้วก็โรงพยาบาลขนาดกลาง แต่ว่าในเดือนนี้ครับผมขอเลือกตัวโรงพยาบาลขนาดกลางนะครับ แล้วก็แนะนำตัวหุ้น บี ซี เอส สาเหตุก็เพราะว่าราคาหุ้นนะครับเริ่มเห็นสัญญาณการกลับตัวครับ จากเดิมที่โครงสร้างจะเป็นรูปแบบตัว bullish flag นะฮะ ก็คือจะเป็นอยู่ในลักษณะการเล่นอยู่ในกรอบ พอมีการทะลุผ่านจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง อย่างเช่น ปริมาณการซื้อขายเพิ่มขึ้นนะตำแหน่ง indicator ก็มาสอดคล้องกันกับเงื่อนไขการกลับตัวครับ อันนี้ก็เป็นหุ้น สี่ ตัวนะครับที่วันนี้นำมาฝากก็เป็นหุ้นรายเดือนประจำเดือนนี้ครับสำหรับในแง่ตัวโมเมนตัมในเชิงเทคนิคครับ และยังไงนะครับเดือนหน้านะครับเราอาจจะมาตรวจการบ้านกัน หรือว่าจะมีหุ้นอะไรนำมาฝากท่านผู้ชม จะเป็นหุ้นอะไรก็แล้วแต่ที่จะนำมาเสนอก็เดี๋ยวไว้มาเจอกันในเดือนถัดไปครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ